สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับพี่นกอีกแล้วนะคะในช่องแม่บ้านล้านอาชีพวันนี้พี่นกจะมานำเสนอการทำมะลิแย้มโดยใช้โฟมเป็นไส้ในนะคะ อ่าแล้วก็มันดอกมันก็จะออกมาเป็นทรงกลมนะคะลักษณะดอกอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะดอกที่ยังไม่ได้ เอ่อเคลือบกาวนะคะโดยการที่เราหุ้มด้วยกระดาษทิชชู่แล้วเราก็พันก้านด้วยฟลอราเทปนะคะอุปกรณ์ที่มีก็คือหนึ่งคือไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันจะหัวแหลมทั้งสองด้านหรือว่าหัวแหลมด้านเดียวก็ได้นะคะอย่างที่สองคือเม็ดโฟมค่ะ เม็ดโฟมมีหลายขนาดค่ะเพื่อนๆจะลองใช้ขนาดไหนลองทำดูก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะมันก็จะได้ดอกเล็กดอกใหญ่ตามของขนาดเม็ดโฟมไปค่ะแล้วก็กระดาษทิชชู่ที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้พี่นกจะไม่บอกขนาดนะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเม็ดโฟมที่เราใช้ด้วยนะคะว่ามันสามารถหุ้มได้มิดไหมถ้าเราตัดแล้วมันหุ้มได้มิดนะคะอย่างเงี้ยมันก็ถือว่ากระดาษสี่เหลี่ยมของเราอันนี้ขนาดกำลังพอเหมาะนะคะ ต่อไปก็คือฟอราเทปค่ะ อันนี้ไว้สำหรับพันก้านดอกนะคะพี่นกแนะนำเป็นสีอ่อนนะคะอย่าเป็นสีเข้มเพราะว่าถ้าเป็นสีเข้มแล้วเนี่ยเอ่อมันจะแลดูไม่ค่อยสวยแล้วก็การใช้งานประโยชน์ใช้สอยของสีเข้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอาไปใช้งานได้น้อยนะคะทำสีอ่อนไว้ก่อนดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเราต้องการใช้สีเข้มก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะ ค่ะอุปกรณ์ถัดไปค่ะก็คือด้ายค่ะพี่นกใช้วีนัทเบอร์หกสิบสีขาวนะคะอันนี้แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างที่ต้องมีคือกรรไกรค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะพี่นกก็จะต้องเอา โฟม เสียบกับไม้จิ้มฟันสังเกตไหมคะพี่นกจะมีสำลีไว้ที่มือด้วยกันเจ็บนะคะกันไม้จิ้มฟันแทงมือเรานะคะพี่นกจะไม่ไม่ทำตั้งอยู่ที่โต๊ะนะคะพี่นกไม่ถนัดพี่นกถนัดทำบนมือมากกว่า แต่ถ้าใครถนัดทำบน พื้นโต๊ะก็โอเคนะคะไม่ผิดนะคะแบบไหนก็ได้เพราะว่ารูปทรงส่วนใหญ่ก็จะออกมาเหมือนกัน อย่างแรกค่ะพี่นกก็จะเอาไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไป ในเม็ดโฟมพยายามเสียบให้กลางนะคะแต่ไม่ต้องทะลุขึ้นมานะคะเสียบให้กลางแค่นี้เอง ต่อไปค่ะเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ที่เราตัดไว้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเราจะใช้ ทิชชู่ด้านที่มีลายน้อยไว้ข้างนอกนะคะลายที่เห็นไม่ชัดเนี่ยไว้ข้างนอกถ้าเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่นที่แตกต่างจากพี่นกก็ให้ดูว่าลายด้านไหนที่มันน้อยกว่าเอาลายด้านนั้นไว้ข้างนอกนะคะ อ่าแล้วก็ลายที่ชัดเนี่ยเราก็จะไว้ด้านในหุ้มลงมาค่ะทะแยงมุมหุ้มลงมา พอเราทะแยงมุมออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เราก็รวบลงมาเลยค่ะ รวบลงมา รวบลงมาพยายามเอานิ้วโป้งและนิ้วชี้ด้านมือขวานะคะ รวบทิชชู่ให้มันมี ความเรียบอยู่กับเม็ดโฟมนะคะส่วนมือซ้ายเนี่ยเราจะกดที่คอดอกเพื่อให้ทิชชู่ที่เหลือส่วนที่เหลือนะคะมันแนบกับไม้จิ้มฟันนะคะ นี่กดที่คอดอกมือขวามีหน้าที่หมุนค่ะหมุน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 ไป จนดอกมันเรียบดีแล้วนะคะ ดอกมันเรียบดีแล้ว เราก็จะใช้ด้ายพัน ด้ายพันที่คอดอกนะคะสักสองรอบแล้วก็มัด เพื่อให้ทิชชู่ เพื่อให้ดอกอยู่กับไม้จิ้มฟันนะคะเพราะเดี๋ยวเราได้ดอกแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปทากาวเป็นลำดับต่อไป นะคะ ถ้ามันมีทิชชู่ส่วนเกินตรงนี้เยอะเกินก็ตัดออกได้นะคะให้มันเหลือทิชชู่อย่าอย่าหนามากนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากเนี่ยเดี๋ยวเราพันก้านฟอร์เทปไปแล้วเนี่ยคอดอกมันจะหนาเกินไปนะคะ วิธีพันฟอร์เทปของพี่นกก็คืออ่าพี่นกก็จะยืด เอาฟอร์เทปแปะไว้ที่คอดอกเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดกันไว้แล้วก็ยืดนะคะยืดฟอร์เทปออกพอยืดฟอร์เทปปุ๊บก็หมุนสักสองรอบค่ะเพื่อนๆ หมุนสักสองรอบ พอสองรอบเสร็จแล้วนะคะได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ดึงให้มันทะแยงมือมือนี้จับไว้แล้วก็มือขวาดึงให้ฟอร์เทปมันทะแยงมุมลงมาตรงนี้จะมีรอยพับนะคะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆพอมันทะแยงมุมอย่างนี้เสร็จแล้วมือซ้ายนิ้วโป้งและนิ้วชี้หมุนค่ะหมุนเพื่อที่จะให้ฟอร์เทปมันแนบกับไม้จิ้มฟันแล้วมือขวาเนี่ยพยายามดึงฟอร์เทปไว้ให้ตึงนะคะค่อยๆส่งฟอร์เทปไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด พันจนรอบไม้จิ้มฟันค่ะเราก็จะได้ก้านมะลิที่สวยงามคอดอกไม่หนาจนเกินไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกที่เราได้เนี่ยไปทากาวกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราได้ดอกมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่นกก็จะเอาดอกมาทากาวนะคะกาวเราก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของพี่นกก็ได้นะคะพี่นกบอกวิธีการผสมกาวเอาไว้นะคะอันนี้ทำมาจากกาวลาเท็กซ์แล้วก็ซิลิโคนออยล์แล้วก็มีน้ำผสมนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีสีผสมอาหารย้อนกลับไปดูที่คลิปแรกๆนะคะจะมีดูมีบอกไว้ให้อยู่นะคะวิธีทากาวของพี่นกก็คือพี่นกจะจุ่มดอกลงไปในกาวเลยค่ะ จุ่มดอกลงไปในกาวแล้วก็ใช้พู่กันนะคะปาด ปาดกาวส่วนที่เกิน ออกจากดอกนะคะ ปาดเบาๆนะคะเบามือนะคะทำเบามือ นะคะได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เห็นไหมเอ่ย ค่ะ เราก็จะตากไว้ จนแห้งนะคะแล้วเราก็จะมาตัดกลีบดอกกันหรือว่าบางคนอาจจะทากาวสองรอบก็ได้นะคะเพื่อความเนียนของดอก เดี๋ยวเราแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวิธีการตัดค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากที่การที่เราเอาดอกมะลิของเราที่ทำเสร็จแล้วพันก้านเสร็จแล้วไปเคลือบกาวนะคะมันก็จะออกมาลักษณะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะเงาเงา จะเคลือบนะคะทีนี้เราจะมาตัดกลีบของดอกแย้มกันนะคะ ค่ะมันจะเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ พี่นกก็จะตัดเป็นสี่กลีบ วิธีการตัดก็คือแบ่งครึ่งของดอกกันเลยนะคะ พอเราตัดให้มันมีรอยที่เอ่อ กรรไกรเราจะเข้าไปได้ค่ะเราก็แซะ แบ่งครึ่งดอก ให้ได้สี่กลีบเท่าๆกัน นะคะ เวลาเราตัดครึ่งมาได้แล้วเงี้ยค่ะ พอดีพี่นกดูที่ดอกไม่ได้ดูที่จอ เอาใหม่นะคะ โฟมมันก็เราก็จะเอาโฟมออก ถ้าเราตัดไม่โดนเนื้อโฟมอะค่ะโฟมเราจะยังสามารถใช้ได้อีกนะคะ อันนี้พี่นกตัดไปโดนเนื้อโฟมมันก็เลยอาจจะใช้อีกไม่ได้ ไม่เป็นไร นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็แบ่งครึ่งอีกให้ได้สี่กลีบ นะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นสี่กลีบแบบนี้ นะคะแล้วเราก็ถอดไม้จิ้มฟันออกได้เลย วิธีการถอดก็คือจับ จับที่ตัวก้านดอกแล้วก็มือนี่ก็หมุน แล้วก็ดึงออกหรือใครจะใช้ครีมดึงออกก็ได้นะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตไหมคะว่าดอกมันจะปลายแหลม ถ้าเพื่อนๆเอามาตัดเอ่อเล็มกลีบดอกให้เป็นปลายมนๆก็ได้นะคะพี่นกมีดอกอยู่ที่ที่ตัดปลายมนๆไว้แล้วเดี๋ยวพี่นกเอาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะดอกปลายมนๆก็คือเราจะแต่ง แต่งกลีบดอกแล้วนะคะให้มัน ปลายมันมน มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งถ้าเรายังไม่แต่งกลีบมันก็จะออกเป็น ปลายแหลมๆพอมาเปรียบเทียบกัน นะคะก็จะได้ลักษณะดอกสองแบบ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำดอกแย้มในขณะที่เราไม่ได้พัน ไม่ได้พันก้าน ไม่ได้พันก้านด้วยฟอร่าเทปใช่ไหมคะ นะคะ ตอนแรกมันจะอยู่ลักษณะนี้ อยู่ลักษณะนี้แล้วพี่นกก็เอาไปทากาว สองรอบนะคะ โดยที่ไม่พันก้านเราก็จะมาดึง ไม้จิ้มฟันออกแล้วเราก็ตัดกลีบเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ถามว่าตัดทำไม ตัดเพื่อที่เราจะเอาไปซ้อนเป็นดอกด้านในค่ะทำให้ดอกแย้มเราดูเป็นสองชั้น มันก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้น มันจะยิ่งดูเหมือนดอกจริง มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่นกตัดแล้วก็เอามาซ้อนให้ดู ว่าลักษณะของ การซ้อนกลีบเขาซ้อนกันยังไง เดี๋ยวพี่นกเอาโฟมออกก่อน แล้วก็ตัดตรงนี้ออกด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาบริเวณส่วน ก้นดอกเนี่ยค่ะทากาว จุ่มกาว แล้วเราก็เอามาซ้อนกัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่นกจะไปจุ่มกาวให้ดู เนี่ยค่ะพอพี่นกไปจุ่มกาวมาแล้วที่ก้นดอก เห็นไหมคะก็จะมีกาวอยู่พี่นกก็จะเอามาซ้อน ซ้อนในดอกนี้ให้ดอกมันสับหว่าง ให้กลีบดอกมันสับหว่างเดี๋ยวนะคะพี่นกหยิบดอกผิด พี่นกจะมาซ้อนในกลีบ กลีบแหลม นะคะ ให้ดอกมันสับหว่าง ถ้าสมมุติว่า <coughs> ดอกด้านนอกใหญ่กว่าดอกด้านในก็จะดีนะคะ มันจะออกมาสวยงามกว่านี้แต่อันนี้พี่นกเลือกดอกที่มันมีขนาดเท่ากันมาพอดีทำไว้ขนาดเดียว นะคะ ซ้อนให้กลีบมันสับหว่างอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ด้านนอกกับด้านในกลีบสับหว่างกันนะคะดอกมันก็จะออกมาลักษณะ ใกล้เคียงดอกจริงแล้วเวลาเราเอาไปร้อยเป็น <coughs> มาลัยดอกมะลิแย้มก็จะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ใครชอบคลิปนี้พี่นกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้พี่นกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย